มาอยู่ในแมปที่ต้องเอาชีวิตรอดครบ7วัน สร้างล็อบบี้อยู่ในป่าแล้วก็หมดความท้าทายเริ่ม อะไรเนี่ย ตื่นขึ้นมา ลุกก่อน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  เก็บอาหารกระป๋อง ไม่ปืนด้วย คุยกับวิทยุ เปิดประตู ฟันก่อน ต้นไม้เมื่อไหร่จะสับเสร็จ โอเค เหมือนจริงจัดกว่าจะได้แต่ละต้น โอเค เก็บก่อนเก็บอ้ายกิ้งเป็นลูกขนุนเลย <coughs> เห็นตัวอะไรแปลกๆ มันคือกวาง ได้เวลาเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปอยู่กับพระอินทร์แล้วพวกเจ้า ปัง อุ้ย damage ยังเยอะ ดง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  ดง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  โอ้ยเสียงฝน เสียงฝน เดี๋ยวมีตอนที่2ด้วย เดี๋ยวกะว่าจะทำตอนที่2ด้วย เฮ้ยกวางอีกแล้ว ตัวเนี้ยแหละต้องเอามา ลืมบ้านแล้วว่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ยิงอันนี้ เฮ้ย ยิงสิวะ ไอ้กวางมันวิ่งหนีไปแล้ว เออ เออ ไปแดก ไม่ตายอีกเหรอ นี่ไงต้มแซ่บหนึ่งถ้วย นี่ เฮ้ย มันเป็น obsidian หรือเปล่าเนี่ย obsidian โอ้ย เสียงฝน เสียงฝน โอ้ย เสียงฝนโคตรดัง เออ ตายสักที ได้เวลาชำแหละเนื้อ ใช่ แล้วสุดท้ายก็กลับบ้าน เดี๋ยวค่อยไปนี้ตอนต่อไป